มีคนมากมายต้องการจะอยู่ฉันเพราะไข่ของเขานั้นมันไม่ใหญ่เท่าไข่ฉันใหญ่ไม่ใหญ่ก็รู้กันเอาเองนะแม้จะไม่ถึงฝั่งฝันก็อาจจะไปถึงดวงดาวจริงๆไม่ดวงดาวก็ไปไม่ใช่ถึงสะดุดยอดหญ้าล้มอยู่แถวนี้โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะตามหัวข้อเลยหลวงไข่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับการวิเคราะห์เกี่ยวกับวิซาร์ดสายครินะฮะทำไมวันนี้หลวงไข่ถึงอยากจะมาพูดเกี่ยวกับวิซาร์ดสายครินะครับคือหลวงไข่นั้นคิดอยู่พักนึงแล้วแหละว่าเอ้ยเดี๋ยวพอเราเวล70ใช่ไหม70ปุ๊บนี่หลวงไข่ที่แบบเล็งไว้เลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเซต70ดีกว่าหลวงไข่ชอบลองเรายกเว้นเมียนะนี่ลองใหม่ไม่ได้ถ้าลองใหม่นี่หัวแตกมาถึงเซต70นะครับมันจะเป็นเซต cri นะครับเวลาอัปเกรดมันจะได้ crit นะครับผม refine ได้ crit damage bonus กับ MATK เป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนชิ้นนี้นะครับที่เป็น talisman นะครับก็จะเป็น crit กับ Final Crit 20% แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับท่านผู้ชมดูเห็นไหมเห็นไหมหลวงไข่นี่ถ่ายทอดจากเซตสตูปมายังเซต Moonlight หมดเซต Moonlight นี่จริงๆดูเรื่อง passive เนี่ยมันก็โอเคนะมันฟื้นเลือดเรื่อยๆแต่ปัญหามันคือเวลาหลวงไข่ใส่เซตนี้ damage หายกระจุยครับหายจริงหายแมทหายไปสะดุดยอดหญ้าตรงไหนก็ไม่รู้หลวงไข่ลองเอาไป KVM แล้วเว้ยคิดว่าแม่งมันต้องแรงขึ้นบ้างดีวะสรุปไม่เบากว่าเดิมอันนี้ท่านผู้ชมไปลองกันเอาเองนะหลวงไข่ไปลองแล้วหลวงไข่เปลี่ยนมาแล้วเลยมาเล่าให้ฟังเลือดจะ200,000 แล้วนุ่นดูด้าบ้าไปแล้วแต่ว่า damage ไม่ค่อยมีแหละหลวงไข่นี่ต้องการทำ damage ไปช่วยไอ้ก้อนหินมั่งก้อนหินแม่มยิงอยู่คนเดียวบางทีก็เอาพระไม่ลงลำบากนะนี่คือยังไม่สุดที่นะนี่ประดับนี่ไม่ได้ define ที่เดี๋ยวเราจะย่อยไอเซตครินั้นน่ะมา define แม่มไม่ดูเลยแต่เดี๋ยวหลวงไก่มา test ให้ดูก่อนว่ามันต่างกันแค่ไหนควับควับควับรายการเจฟกระทะหลุดควับอ่ะทีนี้ก็ได้เวลา show off แล้วนะหลวงไก่จะให้ดูกันง่ายๆเลยเรามาดูกันด้วยการใช้โบนะฮะหลวงไข่นี้ดันโบได้เลเวล6นะครับเลเวล7ก็ดันได้นะแต่ว่ามัน จะขาดไปอีก 0.6 วิหลวงไข่อยากให้ cast time แบบพอดีกันเป๊ะๆนี่ก็ต้องเลเวล6นะตอนนี้ก็คือ5-5นะครับถ้าหลวงไข่ใช้โบเลเวล10นี่ยิงขี้แตกแต่ไม่อยากโชว์วันนี้โชว์แต่เลเวล6พอนะเอาที่เราใช้งานได้จริงเดี๋ยวหาว่าเอาอะไรมาโชว์เราใช้งานไม่ได้นี่ อ่ะลงโบไปเลย ตุ้มตุ้ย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 อยู่ที่190,000นะครับผมลงซ้ำอีกทีดิ ตุ้ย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 190,000เดี๋ยวหลวงไข่ลองเปลี่ยนให้ดูคร่าวๆนะครับลองเปลี่ยนเป็นเซตคริดูนะอันนี้หลวงไข่ไม่ได้เอา enchant มานะครับแล้วก็ไม่ได้เอาการ์ดมาด้วยคือให้ดูเฉยๆขี้เกียจไปเปลี่ยนคือลองมาแล้วครับว่า damage หายกระจุยครับแม้มันจะบวก5บวก6เนี่ยของขาวบวก5บวก6ยังสู้ของฟ้าที่หลวงไข่บวก1ไม่ได้เลยคือเซตมันไม่ดีด้วยแหละเดี๋ยวให้ดูมา เหลือ120,000เห็นไหมครับ ตุ้ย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 120,000แล้วไหนคริไหนคริคริอยู่ไหน เซตนี้จะได้ crit อยู่ที่562 final crit 22% crit damage โบนัส 252% คือถ้ามันคริมันก็แรงนะเนี่ยแต่มาดูนะยิงกี่ทีต่อคริอัน คือโบอ่ะมันไม่ได้นับแยกให้เป็นหลายฮิตนะครับท่านผู้ชม เท่าที่หลวงไข่สังเกตเห็นไหมครับ มันจะนับเป็นฮิตเดียวอ่ะ ถ้าคริมันต้องขึ้นตัวแดง เดี๋ยวจะยิงให้ดูนะว่าเมื่อไหร่มันจะขึ้นคริ ไหนเอาคริอยู่ไหนคริอยู่ไหนท่านผู้ชมขี้แตกมากกว่า เห็นไหมตัวขาวรัวๆเลยไม่เห็นคริตรงไหนมันจะออกท่านผู้ชม ถ้าใครรู้ก็บอกหลวงไข่ทีนะว่ามันคริตรงไหนวะน่ะ ยิงเป็นร้อยรอบแล้วก็คริไม่ออกใครรู้ช่วยบอกทีว่ามันคริยังไงสายวิมันคริยังไงนะครับผมเพราะว่าเซต70นี้มันมีแต่ครินะมันไม่มีอย่างอื่นนะครับเอากาวิตี้ ปึ๊บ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 มีคริบ้างไหม <laughs> ไม่เห็นขึ้นคริเลยท่านผู้ชมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะใส่เอาคริอย่าใส่ดีกว่าท่านผู้ชม <laughs> หลวงไก่ก็เลยใส่เซตฟ้าไปเลยกันคือถ้ามันไม่ได้เซตที่ต้องการแล้วก็แบบ refine ใหม่ก็ได้ซึ่งเดี๋ยวหลวงไข่จะไป refine ให้ดูก่อนอื่นหลวงไข่ต้องไปย่อยไอ้พวกประดับกับทาริสพวกนี้ก่อนนะจะได้ item มา refine ของฟ้ากัน โอเคท่านผู้ชมหลวงไก่ก็ไปทำบาเดียมมาได้26อันนะ <laughs> stamina หมดแล้วอ่ะมาตีกันกำๆไม่ดูก่อนใครบอกว่า refine ของฟ้าเนี่ยทำยากมาดูหลวงไข่นะฮะหลวงไข่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างหลวงไข่นี้เป็นเทพเรื่องการ refine อยู่แล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นความเทพที่เกือบจะแท้จริงของหลวงไข่แหละว่าพลังที่แท้จริงหลวงไข่อยู่ที่เท่าไหร่ตบไปดิมาบวก1เห็นไหมไม่มีแหกก็ถูกแกบวก1ใครแหกมั่งหรอกบ้าไปแล้วปั๊บลักไข่ดูบวก2เป็นไงไหนของฟ้ามันบวกยากตรงไหนท่านผู้ชมมาบวก2ไปดิ เอาอะไรอ่ะ เอาไอ้นี่แหกขึ้นไปดิ แล้วคิดดูท่านผู้ชมจะไปใช้ของขาวอยู่ทำไมหรอแรงก็แรงกว่ากะลุยนุ่นบาเดียมหลงไก่หมดพอดีสรุปว่าแหกไปทีเดียวไหมเห็นไหมท่านผู้ชมไม่รู้จะเทพยังไงแล้วในแบบนี้ อ่ะก่อนที่จะ test damage หลวงไข่ให้ดู skill ของหลวงไข่ก่อนใครบอกว่าคาถาสองมือกากดูใหม่นะดูใหม่มาดู gravity หลวงไข่นะ cooldown แปรผันครับตอนนี้ลดไป20วินะครับ cast time แปรผัน 5.4 วิก็ลบไป 5.4 วิ อันนี้คือเป็นเลเวลที่หลวงไข่ดันได้ตอนนี้นะครับ Gravity หลวงไข่สามารถร่ายได้เร็ว และ cooldown เสร็จเร็วด้วย ตอนนี้ดันได้เลเวล 9 ครับมาดู Storm Gust นะ Storm Gust ตอนนี้หลวงไข่ดันมาถึงเลเวล 8 ได้แล้วนะครับผม ถ้าเป็นเลเวล 9 เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะขาดไป 0.1 วิ จริงๆ เลเวล 9 มันก็ได้แล้วอะแบบเนี้ยอัพไปเลยอะเลเวล 9 อ่ะ ไม่ได้ได้ช้า cooldown ก็ไม่ได้เยอะแล้วนะท่านผู้ชม นี่คือข้อดีของวิสาทคาถา2มือครับ หลวงไข่ไม่ได้ไปทำของเติม haste เติม DEX อะไรอย่างนี้เลยนะ ส่วน Fire Pillar นี่ว่าจะเพิ่มอยู่เหมือนกันFire Pillar ตอนนี้ก็ดันได้ถึงเลเวล 9 แล้วครับผม คุณดูปลายทางเอาละกัน ว่าคาถา2มือกับคาถามือเดียวสุดท้ายมันก็มีข้อดีของมันเองนะฮะ ใครต้องการไปดูหลวงไข่ KVM แนะนำไปดูในเพจ Facebook แฟนเพจหลวงไข่หลวงไข่จะไปลงไว้ในนั้นนะ ลงแบบสดๆเลยที่ลงกับเพื่อนลงกับไอ้ก้อนหินนะ ในนี้หลวงไข่จะไม่ได้มาทำเนื้อหาส่วนนั้นนะครับผม ส่วนโบนี่น่าจะยังได้แค่เลเวล 6 อยู่แหละนะฮะ เลเวล 7 ก็ได้แล้วนะ ช้าไปนิดหน่อยนะ แต่ใช้จริงต้องเลเวล 6 ฮะ เดี๋ยวหลวงไข่ลงแค่เลเวล 6 ให้ดูก่อนนะไป โอ้ 200,000 ขึ้นแล้วครับผมท่านผู้ชม เป็นไง นี่ใช้ได้จริงไม่ได้โม้นะ Gravity ดู Gravity หลวงไข่ไล่ช้าไล่เร็วนะเลเวล 9 นะ เห็นไหมครับ นี่คือการไล่ Gravity ของหลวงไข่นะ มาดูการไล่ Storm Gust เลเวล 9 ของหลวงไข่นะ เห็นไหมครับผม เร็วมาก เร็วขี้แตก ส่วน Meteor ไม่ต้องได้ครับ ลงเลยนะครับ แต่เราเดินไม่ได้แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้หลวงไข่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการไล่แล้วนะครับผมสายฟรีได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วเหรอนี่ขนาดยัง refine ไม่ถึงไหนทีนะท่านผู้ชม แต่พอลง KVM ก็แหกทุกที ต่อให้เก่งแค่ไหนก็แหก เพราะว่ามันจับคู่ไปเจออะไรก็ไม่รู้โอเคครับสำหรับวันนี้หลวงไข่ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะสรุปแล้วเซตครินะครับ ใส่ไปก็ไม่ได้คริจริงๆอ่ะเสียเวลาเปล่าๆยกเว้นใครไปบิวคริจริงๆได้เนี่ยแนะนำหลวงไข่มาที่ว่าทำพื้อก็ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับโย